สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft broodwar นะฮะ อ่าซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งผมเพิ่งโหลดมาใหม่สดๆร้อนๆเลยฮะหลังจากที่ห่างหายจากเกมนี้นานมากนะฮะ อ่าซึ่งอันนี้ก็จะเป็น StarCraft ภาคแรกนะครับเป็นภาคเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะภาคภาคเสริมด้วยนะภาค broodwar นะฮะ อ่ะซึ่งวันนี้นะครับก็อยู่กับผู้เล่นที่มีชื่อว่าคุณอะไร อะไรวะเนี่ยสิบโอออนยันนะฮะ ออนยันโอโอนิอนไม่รู้นะฮะว่าต้องออกเสียงไงแต่ก็ขอเรียกอย่างนี้ไปละกันนะครับผม อ่าเล่นเป็นโปรตอสสีแดงนะที่ฝั่งซ้ายบนนะครับส่วนคู่ต่อสู้ของเขาไม่รู้นะว่าชื่ออะไรนะครับรู้แต่ว่าเป็น Terran สีขาวนะครับเนี่ย เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Citadel หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม โอเคซึ่ง แมตช์นี้ก็ไม่ใช่แมตช์แข่งขันนะฮะเป็นแมตช์ของผู้เล่นทั่วไปนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าหากว่าเสียงเสียงเกมมันดังเกินไปก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะผมจะได้ปรับ ทุยผมจะได้ปรับในคลิปต่อๆไปนะเพราะรู้สึกว่า StarCraft เนี่ยมันน่าจะ เดี๋ยวนะผมดู sound มันก็โอเคอยู่นะตรงนี้เดี๋ยวนะรู้สึกว่า โอเคดังไปนะฮะ อ่าเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะเออนี่ โอเคน่าจะน่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับอ่า อ่าเราก็มาดูกันนะฮะอ่า mechanic ของภาคแรกกับภาคสองเนี่ยก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะนะอย่างเช่นคุณไม่สามารถที่จะเลือก unit ได้เยอะเกินสิบสองตัวนะฮะ ในในการลากครอบหนึ่งทีนะแต่ว่านี่มันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวอ่าตามปกติโอเค แล้วผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเนี่ยไอ้แถบด้านบนเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแถบสถิติด้านบนเนี่ย statistic panel เนี่ย มันบอกหมดเลยนะฮะเหมือนอ่า replay ของภาคสองเป๊ะเลยนะครับผมซึ่ง <coughs> มันจะบอกว่ามีอ่าแร่เท่าไหร่แก๊สเท่าไหร่นะจำนวนคนงานจำนวน unit ต่อสู้แล้วก็มี เอ พี เอ็ม บอกด้วยนะเออเอ้ยแต่ว่ามันมันดีตรงที่มันมันเอาทุกอย่างไว้รวมกันนะฮะแต่ว่าอัปเกรดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ มันดูยังไงว่าอัปเกรด ยากแล้วอันนี้มองไม่เห็นนะเนี่ยเออ โอเค ก็ช่างมันนะฮะอ่ะตามมีตามเกิดครับผมอ่ะเราก็มาดูนะว่าเขาจะเล่นกันยังไงนะครับฝั่งสีแดงตอนนี้ก็เปิดเป็น gateway แล้วนะฮะแล้วก็ตามด้วย Cyber Core เหมือนภาคสองเป๊ะเลยนะส่วนฝั่งสีขาวฝั่ง Terran ก็ส่ง เอส ซี วี ออกมาก่อนเลยนะ ไป scout แน่นอนนะครับลักษณะนี้อ่า แล้วมันกด follow ไงวะ เดี๋ยวนะ โอเคไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> แต่ต้องไปดูเรื่อง key ใหม่นะอ๋อใช่ครับแบบนี้ผมลืมบอกไปนะมันจะมี คนวางอ่า zerg egg ไว้นะฮะเป็นไข่ zerg นะครับอ่าและที่สำคัญคือ StarCraft Remastered มันซูมออกได้ด้วยนะ ซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะ อ่านี่แหละของดีนะฮะของดี โอเคตรงนี้ฝั่งสีขาวอ่ะเข้ามา scout แล้วแต่ดูเหมือนว่าฝั่งสีแดงจะยังไม่ scout เลยนะนี่มุมมองของฝั่งสีแดงเออมันสลับมุมมองผู้เล่นยังไงวะเนี่ยชิบหายและลืม ขออภัยนะฮะเดี๋ยวผมขอไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะเรื่องเรื่องอ่า hotkey ในมุมมองของคนดู replay กันอีกสักครั้งหนึ่งนะอ่านั่นแหละโอเคตรงนี้ Dragoon ออกมาแล้วนะครับฝั่งสีแดงก็ส่งมา scout ตามปกตินะครับตามสูตรตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลงนะฮะอ่ามาอย่างนี้เลยอ่านี่เป็น map ที่เขาเรียกว่าอะไรทีมจัดการแข่งขันเขาสร้างกันเองนะฮะอืมแต่ว่าไม่รู้นะฮะว่าทีมไหนอ่า layer map มันก็เลยจะเป็นแปลกๆนะอย่างเช่นทางขึ้นทางลงเนี่ยถ้าเป็น StarCraft ภาคแรกนี่ถ้าเป็นคนที่เคยเล่นมาก่อนตั้งแต่ออกใหม่ๆก่อนไม่ใช่ออกใหม่ๆคือก่อนที่จะมี remaster นะฮะนั่นแหละการสร้างแบบนี้นี่ไม่มีนะฮะทำไม่ได้นะครับเนี่ยแบบเนี้ยวางแบบนี้ไม่ได้นะถ้าคุณจะวาง ramp คุณจะต้องวางเป็นเฉียงเอาครับเฉียงมาอย่างนี้หรือไม่ก็อย่างนี้นะฮะเท่านั้นอ่าแต่วันนี้คือเขาใช้นั่นแหละระบบโปรแกรมอะไรของเขาก็ไม่รู้ฮะรู้แต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีแดงก็ scout แล้วนะฮะเจอหนึ่ง barrack สองดับ supply depot นะฮะตรงนี้ก็มี factory ด้วยนะครับโอ้โหแล้วมันก็ลงมาไม่ได้โอเคต้องย่อเอาอ่ะปิดไปแล้วกันนะครับจังหวะนี้อ่าจะได้เห็นง่ายๆนะโอเคอุ้ย siege tank มาแล้วโอ้ siege siege tank นี่ก็ต้องเอ่ออัปเกรดนะถึงจะอะไรนะถึงจะกางได้นะนี่แหละ Machine Shop อันนี้ทำอะไรอ๋ออันนี้อัปเกรดเพิ่มความเร็วของ Vulture นะอืมส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงว่าไงครับ Dragoon โอเคมาเยอะๆเลยนะฮะ Dragoon นี่ก็เป็น unit ยอดนิยมของ StarCraft ภาคแรกเลยนะฮะอ่าของผู้เล่นหลายๆท่านนะครับเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะตรงนี้เอาปะทะกันแล้วนะครับผมขออนุญาตเอาออกนะ siege tank แตกตุ้มไปแล้วโอเคตรงนี้ Marine ยิงมายังไงครับ Dragoon โอ้โหเลือดเหลืองแล้วนะฮะตัวนี้เลือดเท่าไหร่ครับเนี่ยเหลืออยู่ห้าสิบห้าเอ้ยแล้วก็เข้ามาตรงนี้อืมยิงอุ้ยเจอ Spider Mine เรียบร้อยครับผมว่าแตกแน่ๆ Dragoon ถ้าไม่หนีบึ้มเรียบร้อยครับแตกหนึ่งนะโอเคตรงนี้เจอ Marine อีกนะฮะแล้ว Dragoon นะมันยิงแรงมากเลยนะฮะในเกมภาคนี้คือยิง Marine สองทีแตกนะฮะอ่าตรงนี้เอาอะไรเข้าไปครับ Vulture โอ้โห unit harassment อีกแล้วนะฮะแต่ครับ Vulture นี่เป็น unit ที่เหมาะสำหรับ harassment ในช่วงต้นเกมมากๆเลยนะเพราะเป็น unit ที่เคลื่อนที่ไวนะแถมวางกับระเบิดอ่า Spider Mine ได้ด้วยนะอืมแล้วก็บึ้มไปนะครับทีเดียวเนี่ย Dragoon ตายเลยเลยนะฮะอย่างที่เห็นนะครับแต่ตรงนี้โอ้โหจูบหลบกันไปหลบกันมาอย่างนี้นะสุดยอดมากฝั่งสีแดงก็ไม่เหลืออะไรนะครับพยายามที่จะเอาตัวเก็บแร่ไปไล่ช็อตนะแต่มันไม่ได้ครับจังหวะนี้เออครับแล้ว Dragoon ออกมาเจอ Spider Mine บึ้มอีกแล้วนะฮะ จี จี ครับฝั่งสีแดงไม่น่าจะรอดนะฮะลักษณะนี้โอ้โหตอนนี้ห้านาทีกว่าแล้วอืมนี่แหละครับอ่าอาจจะต้องอธิบายกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งจะมาทำคอนเทนต์นี้นะอืมเผื่อใครที่แบบไม่เคยเล่นภาคแรกนะจะได้อธิบายเยอะๆอ่า นั่นแหละครับ จังหวะนี้ โอ้โห แล้วมี Robo Factor อ่าอะไรนะ Observatory เอาเรียบร้อยครับ ฝั่งสีแดง จี จี แล้วฮะ คุณอ๋อสิบนิยุนนะฮะสิบเนียน อ่ากดยอมแพ้ออกจากเกมไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอ้โห แล้วคือยังไงก็ต้องออกครับ เจอ harassment ขนาดนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้นะฮะ เออ นะครับ คือ Dragoon ออกมากี่ตัวกี่ตัวนึงก็แบบโดน Spider Mine เก็บหมดเลยอะ Vulture Spider Mine นี่ไง Terran Vulture โอเค นี่แหละฮะ ความน่ากลัว ความน่ารำคาญของฝั่ง Terran ในเกมภาคแรกนะฮะ โอเคครับสำหรับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอะไรก็ไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าเป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะครับผม อ่า ฝั่งสีขาวนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ